เฟ็ดเฟ่โปรดักชั่นกราบเท้าคุณผู้ชมนำเสนอเรื่องเรื่อง เอ้าไอสัตว์ลืมตั้งชื่อเรื่องช่างแม่งแล้วกัน หลังจากที่โลกใบเดิมไม่น่าอยู่ซะแล้ว ปัญหาสงครามโลกร้อนภัยแล้งอากาศเป็นพิษผิวหนังเนื้ออักเสบเป็นหนองใช้เย็นเตรกทุยมั่วไรสัตว์ องค์กรนาซาจึงได้ออกสำรวจค้นหาโลกใบใหม่ นาซาจึงได้พาประชากรทั้งโลกย้ายไปสู่โลกใบใหม่ที่อุดมสมบูรณ์กว่า อากาศดีกว่า และเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่มีเกรียนคีย์บอร์ดไทยปั่นป่วนการถ่ายทอดสดของนาซา นาซาจึงไม่อนุญาตให้คนบางกลุ่มย้ายไปสู่โลกใหม่ด้วย ทำให้มีคนหลงเหลืออยู่ในโลกใบเดิมที่เก่าและทรุดโทรม คนเหล่านั้นจึงต้องแบ่งแยกดินแดนและปกครองกันเอง และที่นี่ก็คือ Area หกสิบเก้า และนี่คือแก๊งอันธพาลประจำเขต ความฝันของพวกมันนอกจากต้องการที่จะย้ายไปสู่โลกใบใหม่แล้ว ฝันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พวกมันอยากขึ้นเป็นแก๊งอันธพาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่วนไอ้คนนี้น่าสงสารสุดๆ ฟันห่างแถมยังถูกพรากคนรักไปจากอก เพราะเธอได้ย้ายไปอยู่โลกใบใหม่ น่าสงสารจริงๆ สมน้ำหน้า จุดแข็งไม้เด็ดของทีมนี้นั่นก็คือทีมเวิร์ก พวกมันเป็นแก๊งที่รักกันมาก มีอะไรก็แบ่งปันกันกิน
เมาจนเซ เมาจนซึม ดื่มเอาดื่มเข้าไป เราคือใคร ใครคือเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก เมากลางวัน ยันกลางคืน ตื่นพอตื่นเป็นเมา เมาทำไม ใครทำเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก
โอ้ยสัตว์ มึงใช้กูเอามาแคะฟันเล่นหรือไงเนี่ยวันหลังมึงซื้อที่มันมีห้าลูกดิอยู่ด้วยกันเอาแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ดิ
เมากลางวัน ยันกลางคืน ตื่นพอตื่นเป็นเมา เมาทำไม ใครทำเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก
เรามาทำความรู้จักพวกมันทีละคนกันบ้างดีกว่า คนแรกหัวโจกของแก๊งชื่อว่าไอ้แคร์ เพื่อนๆเรียกมันว่าแครี่ มันเป็นคนที่ติดแป้งแคร์อย่างหนัก
กูติดโคตรติดเลย เวลากูจะทำอะไรนะนู่นนี่นั่นอ่ะ
ทาตั้งแต่เล็กจนโต จนถึงขั้นโรยแป้งกินกับก๋วยเตี๋ยว
กูติดตลอด
มึงใส่ก๋วยเตี๋ยวกินเลยเหรอ
อ้าวติดมากเลยกูอ่ะ โอ้โห เอางงงงไอสัตว์งงกันเด้งงกันเด้ไอเหี้ยซื้อมาทิ้งไว้นานไปหน่อยเส้นอื่นหมดละ โอ้โห ไอสัตว์
เต็มที่เต็มที่นะ
แม่งโคตรอร่อยเลย
เอาเลยเอาเลย
อ้าวทำไมพวกมึงทำหน้าเหมือนไม่เชื่อกูเลยมึงแดกเอาเลยอ่ะไอ้แทงเออ แดกเข้าไป
แม่งโคตรเหี้ยเลย
ไอ้ซับ ยิ้มอะไรก๊อก
กินได้แน่เลยเนี่ย
กินได้ชัวร์ อย่ากินลูกชิ้นนะ ไอ้สัตว์คนเหี้ยเราเวลาด่าเฮ้ย
เดี๋ยว
สำหรับไอ้นั่นไม่ต้องเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยเปลืองก๋วยเตี๋ยว มึงแดกแป้งเพียวๆเลยมึงนั่นแหละฮะ อะไรมึงอะไรตกใจอะไรอ้าปาก
เส้นไม่เอาเส้นใช่ไหม
ไม่ต้องเส้นไม่ต้องกินเอออ้าปากเลย อ้าปากสิ อ้าดีๆฟันมึงยาวเหมือนกันนะเนี่ยเออ พวกมึงไม่ต้องกลัวเลยกูแดกมาเป็นปีแล้วพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันกินได้ตลอดมึงไม่ต้องกลัวเลยมันกินได้ทุกครั้งพวกเนี้ยเอาเอาไอ้เหี้ย มึงจะเล่นแป้งทำไมเนี่ย มึงรู้ไหมกระป๋องละกี่บาท ไอ้เหี้ยนี่นั่งเล่นแป้ง มึงนี่แม่งเอ้ยของกิน
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เอา
มึงยักคุยอะไร
เอาเหรอ ขอโทษที่กูคุยอย่างนู้นเพลินไปหน่อย
โอ้มึงกล้าขอโทษกูอีกเหรอ
ไอ้แทงมันอึดถึกทนดังรถถัง
กูชื่อแทงกูเสพติดความเจ็บปวด พี่แคร์ พี่ปลุกความฮึกเหิมให้ผมไหนผมไม่โกรธพี่แน่นอน เอาปูมาดิผมที
สบายไอ้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้เอาตะกร้ากูจะแกล้งมึงนะเนี่ยเฉยเฉยเฉยๆไว้อ้อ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 โคตรโหดเลยสัตว์
งึบงึบ ไม่งึบวะ
ช่วยช่วยช่วย
ฮะ
ช่วยกูที
ว่า
ช่วยกูที
ไหวไหมไหวไหม
เอาไหวไหว
เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟังเอาไปเลยไหวไหมไม่ไหวออกให้เอาออกไปเลยเอาได้กับเหี้ยอะไรล่ะช่วยเอาออก
เอาไหวไหว ไหวเอา เอา เอาออกดิเอาออกเอาไม่ไหวแล้ว
ได้กับเหี้ยอะไร เอาออกสิปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ไหวแล้ว
ขาดแล้วเหี้ยขาดขาดเฮ้ยขาดเว้ยเฮ้ยขาดขาดเฮ้ยขาดแงะออก
เอาออกดิ ไม่ไหวไม่ไหวจริง
เฮ้ยเอาไม่ออกไม่ออก
มึงจะเอายานัดมาแงะทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์
เอาไม่เอาไม่เอาจริง
เฮ้ยเอาไม่ออกเฮ้ยเอาไม่ออกเฮ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเอาไม่ออกเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวอย่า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 พลิกอย่าพลิกพี่
เจมส์
ไม่ไหวแล้วพี่แกะให้หน่อยพี่มันเจ็บมาก เลือดพี่เอาออกด่วนพี่ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ซับรวยดูดีที่สุดแต่อ่อนแอไอ้ซับมักจะชอบช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เสมอและมันชอบเอาเงินจ้างเพื่อนๆทำนู่นทำนี่อยู่เป็นประจำ
พี่แคร์พี่แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
โอ้โหขอบใจมาก
ผมโคตรรักพี่เลยว่ะ
พี่ก็รักเอง
ให้พูดก็พูดเลยพี่ ผมแม่งตายแทนพี่ได้
โอ้โหมึงน้องที่สุดยอดจริงๆอ่ะโอ้โหกูนี่ไม่เสียใจเลยเนี่ยที่มีมึงเป็นน้องเนี่ย
แทง
ว่าไงครับพี่
มึงตบไอ้แคร์กูดูทีวะ
ตบเฮียเลยนะ นิ้วพี่กู
อยากเห็น
กูรักและเชิดชูขนาดไหนมึงรู้ไหม แม่ยายบาท บ้าไป พูดเป็นเล่นนะลูกพี่กู โอ้ยสัตว์
ยี่สิบแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
ร้อย
ไอ้ฟันห่าง
พันแม่งเลย
เฮีย มึงจะดีใจเฮียทั้งหนาเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เฮียนี่ก็ใช้เงินฟุ่มเฟือย ตบไม่คิดเลย
เฮียกูก็ร้อนเงินเป็นเหมือนกันนะเว้ย
เอาไอสัตว์ตังค์หมดแล้วเหรอขอถีบฟรีได้ไหมไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เฮียนี่ประหยัดตังค์ก็ไม่เอาไอ้สัตว์ฮะพวกมึงร้อนเงินกันหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่กูแล้วแหละ
ไอ้กิ๊ก ไอ้ก๊อก หรือไอ้กิ๊กก๊อก สั่งอะไรมันก็ทำหมดแต่ไม่เคยทำได้ตามที่สั่งเลย
หิวว่ะ เดี๋ยวมึงไปซื้อของกินให้กูหน่อย เอาเป็น ข้าวซอยไก่ แล้วก็โอเลี้ยงถุงนึงเดี๋ยวมึงออกไปจากตึกนะพอมึงออกจากตึกเสร็จมึงเลี้ยวซ้ายพอมึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมึงเห็นซอยใช่ป่ะมึงไม่ต้องเข้าซอยเลยนะไม่ต้องเข้าซอยอันนั้นอะข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าสี่สิบเจ็ด อ่าเข้าซอยอะมันสี่สิบห้า
ไม่ต้องเข้าซอย มึงจะแดกไหมเข้าซอยน่ะตกลง
กินกูกินไงกูกินข้าวซอยข้าวซอยเนี่ย มันราคาสี่สิบห้าอยู่แล้วอ่าแต่มึงไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ดอ่ะ
มึงจะแดกข้าวซอยไหมกูถามจริงมึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะ
กินกูกินกูกินอ่า
แล้วมึงบอกกูข้าวซอยไม่ต้อง
มึงไม่ต้องเข้าซอยอ่ะแต่กูอ่ะกินข้าวซอย
น่ะเหมือนมึงเหวออะ ข้าวซอยสี่สิบห้า
อ่า
เมื่อกี้มึงยังบอกกูแบบแบบว่าสี่สิบเจ็ด มึงให้ทิปให้ทิปเขาหรือว่าอะไรให้กูให้ทิปเขาสองบาท
ไม่ได้ให้ทิปไม่ได้ให้ทิปเข้าซอยกูเนี่ยสี่สิบห้า
อ่า
แต่มึงไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ด
ถ้าเข้าซอยสี่สิบห้า
อ่า
ไม่เข้าซอยสี่สิบเจ็ด
อ่า
กูเข้าซอยไม่ดีกว่าแล้วสี่สิบห้าชิบหายไม่ต้องเข้าซอยก็สี่สิบเจ็ดบาทแพงกว่ากันสองบาทมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอเลี้ยงก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้สองบาทยังซื้อโอเลี้ยงได้ ไอ้เหี้ยแล้วใครขายว่าโอเลี้ยงสองบาท
ใช่มึงคุยกับใคร
กูหัวไหล่กู
อ๋อแล้วไปเหี้ย เออไอ้ ข้าว ข้าวซอย ข้าวซอยสี่สิบห้ามันสี่สิบห้าอยู่แล้วมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่มึงเนี่ย ห้ามเข้าซอยสี่สิบเจ็ด เข้าใจไหมเข้าซอยสี่สิบเจ็ดไม่ได้
อ้าว ก็เข้าซอยสี่สิบห้า
อ่า
แล้วกูจะไปเข้าซอยสี่สิบเจ็ดทำไมอ่ะ เขาเออถ้าเขาลดราคามาเหลือสี่สิบสามกูโอเค ขึ้นมาสี่สิบเจ็ด ก็ให้เขาสี่สิบห้าก็จบโอเลี้ยงแก้วหนึ่งใส่ถุงมาด้วย
เดี๋ยวใส่แก้วแล้วมึงให้เขาใส่ถุงอีกทีไม่เปลืองที่หมาย
ตกลงมึงกินไหมข้าวซอย
กินกูกินกูกินกูกินเอาอย่างงี้นะเดี๋ยวอ่า ไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ดแต่เข้าซอยสี่สิบห้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไม่เข้าซอยสี่สิบเจ็ดเออมึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว ไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ด
อ่า
ถ้าเข้าซอยสี่สิบห้า
เออ
กูก็ซื้อแต่โอเลี้ยงอย่างเดียวสี่สิบเจ็ดบาทมันจะไปโง่อะไรวะมึงก็สั่งให้มันรู้เรื่องดิชิบหายเอาหลอดเปล่า
เอา
แยกน้ำกับน้ำแข็งเปล่าโอเลี้ยงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปไกลไอ้สัตว์
เนี่ยเวลาหิวมึงตั้งมึงมึงต้องมีสติดิมึงสั่งมั่วมึงแล้วตังค์อ่ะ ตังค์มึงก็ไม่ให้กูมา มึงใช้อย่างเดียวเลยสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวกูพาไปซอยสี่สิบแปด
ทำไมมีอะไร
ขายขนม
โอ้ยสัตว์ของหวานเหรอ
ข้าว
นี่กูต้องเดินข้ามสะพานลอยอยู่เนี่ยมันมีซอยคู่ซอยขี้นะ
มึงเข้าใต้สะพานดิสะพานสะพานลอยข้ามไปร้านเขาขายอยู่ใต้สะพานก็แปะอยู่ใต้สะพานขนมอ่ะ ข้ามขึ้นข้ามสะพานก็เหยียบขนมเขาดิ
ใช่ กูต้องเดินข้างล่างเหรอ
เออเขาเรียกไอ้ร้านนี้ร้านดังขนมแปะใต้สะพาน
ขนมแปะใต้สะพานไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
พ่อค้าก็แดกค้างคาว
อ่า แดกค้างคาว ใช่เอางี้ กูคุยกับมึงแล้วปวดหัวกูไม่แดกแล้วข้าวซงข้าวซอยนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูด้วยกูเปลี่ยนละ เอ้ยเดี๋ยวมึงไปซื้อให้กูแทน
ได้ได้ได้
กูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไอ้เหี้ยนี่รับกรรมต่อ
เดี๋ยวไปฟังมันกูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่าสดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
ถูกต้องไอ้สัตว์สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
มึงลองพูดทีละคำดิสด
สด
ชิ้น
ชิ้น
ตับ
ตับ
รวมกัน
สับชิ้นตด
เยี่ยมมากไอ้เหี้ยขี้ทั้งวันเลยไอ้สัตว์มึงจะตดเหี้ยอะไรรอบ
แบบนี้แหละ
มันขายอยู่ซอยสี่สิบสามนะ
อยู่ซอยสี่สาม
ก๋วยเตี๋ยวอะ
อยู่ฝั่งนู้นอีกแล้วดิ
ตรงข้ามกัน
นี่กูต้องข้ามสะพานลอย
ไม่ต้องข้ามมึงเดินอ้อมมา
กูเดินอ้อมสะพานลอยไปเลย
อ้อมไอ้ร้านไอ้ไอ้ข้าวซอยมึงอะมันอยู่ติดกัน
อ้าวไอ้เหี้ยตกลงมันอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เนี่ย
อยู่ฝั่งนี้กูย้ายซอยเองกูโทรไปหาเขตมาเมื่อกี้ กูเบื่อซอยสี่เจ็ดสี่ห้ามึงอะ
มึงคุยกับมันไปเลยกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายไอ้สัสคุยมันไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้แทง ได้ส่งสารท้ารบไปสู่แก๊งอื่นซะแล้ว แอเรียหกสิบเก้ากำลังจะลุกเป็นไฟ
นี่สารท้ารบ มึงเอาไปส่งให้ถึงมือพวกมันเลยนะเว้ย เฮ้ยบลาวาอะไรวะเฮ้ยนะ
เดี๋ยว นี้เลยนะ
เดี๋ยวนี้ดิ ให้ว่องดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยผิดทางทางนู้น จะถึงไหมเนี่ยเฮ้ย
เมาจนเซ
แล้วโปรดติดตามกันต่อในคลิปหน้านะจ๊ะ สู้ต่อไปทาเคชิขอขอบคุณ ซี วี ดี International และฮิโนโยโกะวิดีโอมาณที่นี้ด้วยนะครับ
จนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก เมากลางวัน ยันกลางคืนตื่นพอตื่นเป็นเมา